สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมือวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อ เอฟ ซี เรียกร้องมาครับทายทำซ้ำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแน่เห็นว่า ลูกคนได้สองอาทิตย์นี่นะครับเนาะ นี่ครับตัวลูกคน ไปเบิ่งตัวแม่คนนะครับเนาะ เอฟ ซี คนโทรมา เรียกร้องมาครับผม ว่าอยากเบิ่งซ้ำอีกว่าสั่น นี่ครับตัวแม่คน ยศยศ นี่นะครับตัวแม่คน ที่เพศเพิ่นบวมอยู่หัน บ่มีปัญหาหยังนะครับเด้อ การันตีได้เนาะครับเนาะบ่มีอาการมดลูกออกครับผม เพิ่นคลอดลูก คลอดลูกตัวใดก็สิเป็น เพศเพิ่นต้องเป็นแบบนี้นะครับผม งัวแม่นี่นะครับเนาะ นี่นะครับยังเบิ่งจะๆได้ครับผม นี่ครับ สีเรียกหลอก เรียกร้องมาเนาะครับเนาะ ว่าอยากเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าจะย่อกับมีหน้าที่จัดให้ เอฟ ซี แล้วครับผม นี่นะครับเนาะ แม่ลูกผมนี่นะครับเนาะ เปิดไว้สามหมื่นสามพันครับผม ไม่มีปัญหาได้ด้านมดลูกออกด้วยครับเนาะ รับประกัน รับประกันได้ครับผมรับประกันให้เลยเนาะครับเนาะมันมารับประกันได้ครับผม รับประกันให้เลยครับเนี่ยแม่ลูกผมนี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับลูกคนได้สองอาทิตย์ครับผม ใช้บือพึ่งล้นนะครับเนาะ อ่านะครับผมที่มีคนไม่มีปัญหานะครับเด้อ ในด้านขาทกขาถอนก็รับประกันครับผม รับประกันมดลูกออกความนะครับเนาะงัวแม่นี่ นี่นะครับผม เปิดไว้กับสามหมื่นสามพันฝากถึง เอฟ ซี ที่ บอกให้ฮั้วเฉาเย่ามาไทยทำซ้ำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ แม่ลูกผมนี่แหละครับผม นี่ครับ ทรงลูกงามดีครับผมตุรุดีเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ แม่ลูกลูกแม่ คุ้มเป็นคุ้มนะครับแนวนี่ คุ้มเป็นคุ้มคุ้มแสนคุ้มพร้อมนะครับเนาะ เบิ่งตัวแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม นี่นะครับตัวแม่เพิ่น ความสูงสิอยู่เกณฑ์ประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะ แม่นี่นะครับเนาะ ในเกณฑ์นี้ครับผมร้อยสามสิบนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ขึ้นมากอยากได้ทักมาโทรมาครับผม เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับเนาะในราคาที่เปิดไว้ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ ก็มีอีกคมหนึ่งนะครับเนาะ จังเบิ่งอีกคมหนึ่งเลยครับเนาะ คลิปนี้ก็จะมีอยู่สองคมนะครับเนาะ แม่ลูกลูกแม่คือกันครับผม นี่นะครับแม่ลูกลูกแม่คมนี่ เปิดไว้ราคามิตรภาพเพื่อกันนะครับ ชุดนี้ก็ สามหมื่นเก้าพันครับผม ชุดนี้เนาะครับเนาะสามหมื่นเก้าพันครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันครับเนี่ย นี่นะครับเนาะ งัวสดๆอยู่นะครับเนาะ ปล่อยไว้ทงไห้ทงน้าเบิดเท่านั้นครับทางพี่งัวพิกัดนี่ใส่นี่เนาะครับเนาะ ความสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกครับแม่นี่ก็ได้ สามสิบสามถึงสามสิบห้าเนาะครับเนาะ
วัวบาซินนั่นก็เจ้ามาซื้องัวหูมาผสมเอางัวหู
ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมานะครับเด้อสองคมนี่ สามหมื่นเก้าครับนี่ สามหมื่นเก้ากับสามหมื่นสามนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ